อุ้ยอู้หู มีฟองจริงๆด้วย ทำได้ไงเนี่ย
วันนี้เรามาทำของเล่นเป่าฟองสบู่กัน
ขั้นตอนแรก ตัดหลอดเป็นชิ้นเล็กๆ ตัดไปเลยเยอะๆ
ขั้นตอนต่อไปตัดขวดน้ำให้เป็นวงเล็กๆ เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปเรามาแปะหลอดกับกาวสองหน้ากัน
ต่อหลอดแบบนี้ไปยาวๆเลย ตรงไม่ตรงไม่เป็นไร มีฟองแน่นอน ต่อไปเรามาม้วนหลอดกัน
เสร็จแล้วนี่ ต่อไปเราก็นำมาใส่กับขวดพลาสติกที่เราตัดไว้นะครับ ต่อไปเราก็จะหาตะเกียบไปเสียบเป็นแท่งจับกัน
ขั้นตอนต่อไป เอากาวร้อนมาเสียบ แล้วก็เอาตะเกียบมาเสียบ ระหว่างรอกาวแห้งเรามาเทน้ำยาเป่าฟองกัน ต่อไปจุ่มเลย
สาม สอง หนึ่ง